มาเถียงกันด้วยข้อมูลไม่ใช่เหรอ มึงบอกว่าจะคุยอะไรต้องวัดกันด้วยข้อมูลไม่ใช่เหรอ จะคุยอะไรต้องคุยแบบจับต้องได้ เห็นได้มีเหตุมีผล ไม่ใช่มโนโพเพ้อฝันว่าประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยและจะมีที่ยืนในเวทีโลก เงยหน้าไม่ได้เพราะไปไหนคนก็ถามว่าเฮ้ยประเทศมึงเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ควายไม่มีใครเข้ามาถามแบบนั้นหรอก ไม่ทราบว่ามึงเคยไปประชุมผู้นำอาเซียนหรือยังมึงถึงกล้ามาพูดว่า ไปไหน ผู้นำเขาต้องมาถามว่าประเทศมึงเกิดอะไรขึ้นหรอ เขาไม่มีใครมาเสือกเรื่องบ้านคนอื่นเขาหรอก ลุงตู่ต้องไปถามวลาดิเมียร์ปูตินไหมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ปูพี่ปูยิงยูเครนทำไมต้องไปถามเขาไหม ไม่มีใครเขามาเผือกเรื่องชาวบ้านเขาหรอก มึงพูดเหมือน มึงพูดเหมือนเขาเขาเล่นขายของกันนะ นะฮะการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเขาคือกระชับความสัมพันธ์ นะครับ ประเทศที่เขาไม่อยากมากระชับเขาก็ไม่มากระชับ เช่นจีนเชิญรัสเซียมาเขาก็ไม่เชิญไบเดนมานะฮะ มันเป็นเรื่องปกติ มานั่งมาทงมาถามใครจะบ้าลุงตู่ไปประชุมผู้นำอาเซียนมาถามลุงตู่ว่าเฮ้ยบ้านมึงเกิดอะไรขึ้นหรอดูนี่นั่น งั้นลุงตู่ก็ต้องถามกลับดิเอาแล้วบ้านมึงเป็นไงอ่ะบ้านมึงรอดหรือยังบ้านมึงโอเคไหม คือมึงมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าอ่ะคือ คือบางทีมึงก็แบบเฉลียเกินไปอ่ะ แล้วบอกโอ้โหนายกเศรษฐาไปนู่นนี่นั่นโอ้โหเราเราไปได้เลยจะไปแบบไหนไปได้เลยไปวาดน่องไก่เหรอมึงภูมิใจวาดน่องไก่เหรอ นะฮะ ปัญญาอ่อนบางทีอ่ะพูดอะไรแบบนะฮะ เงยหน้าไม่ขึ้นเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับผลงานระดับโลกนะฮะ ต้อนรับผู้นำจากต่างประเทศอย่างเป็นทางการยี่สิบเก้าครั้ง หารือผู้นำประเทศทั้งภาครัฐและเอกชนสี่ร้อยสิบเอ็ดครั้ง เป็นประธานการประชุมระหว่างประเทศหกครั้ง มีความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงปีห้าเจ็ดร่วมมือเอเชีย เอ ซี ดี สองห้าห้าเก้า นะฮะความร่วมมืออิรวดีเจ้าพระยาโขง A เอ ซี เอ็ม อี ซี เอส ปีสองห้าหกหนึ่งประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสองห้าหกสองประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก นะฮะสองห้าหกห้าประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือทางวิชาการและเศรษฐกิจบิมสเต็กหรือความร่วมมือทางอ่าวเบงกอล สองห้าหกห้าและสองห้าหกหก กูก็ไม่รู้นะว่า อาจารย์รู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่า ประเทศไทยมาแรงติด top สิบอันดับประเทศที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย เฮ้ยมึงมโนหรือเปล่า Top News จัดอันดับหรือเปล่าการจัดอันดับ ประเทศไทยมีความก้าวหน้ามากสุดในภูมิภาคเอเชียจัดอันดับจาก Yahoo Finance ไม่ได้จัดอันดับอ๋อสงสัย Yahoo Finance มันเป็นสลิม สงสัย World Bank มันเป็นสลิม ลุงตู่น่าจะไปซื้อ Yahoo เอาไว้แล้ว ลุงตู่น่าจะไปซื้อ World Bank เอาไว้ นะฮะลุงตู่น่าจะไปซื้อนิตยสาร ซี อี โอ World Magazine เอาไว้